ต้องตั้งนะโมทุกครั้งไหมที่จะสวดสัมมาอรหังคะ ค่ะ ก็สำหรับเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบก็จะตั้งนะโมค่ะ วันละ1ครั้งนะคะ อาจจะเป็นตอนเช้าของทุกวันค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ในระหว่างวันแต่ละวัน เวลาที่เรานึกได้นะคะ เราก็จะภาวนาสัมมาอรหังเรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นการทำให้จิตของเรานะคะ ใสสะอาดค่ะ แล้วก็ขจัดนะคะ ในสิ่งที่ขุ่นมัวที่เข้ามากระทบเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ต่างๆนะคะ สิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบนะคะ เราก็จะออกจากห้วงอารมณ์หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนั้นได้เร็วขึ้นนะคะ ก็ตั้งนะโมตอนเช้าก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ก็คือเรานะคะให้จิตเราเนี่ยอยู่กับคลื่นพุทธมนต์นะคะ ให้ได้ตลอดค่ะ แล้วก็พยายามรักษาอารมณ์ของเรานะคะ ให้เบาให้สบายค่ะ เวลาเจออะไรนะคะ ก็พยายามนะคะให้ดึงพลังงานดีๆเข้ามาที่ตัวเราค่ะ แล้วก็ให้พลังงานดีๆนั้นนะคะ แผ่ออกไปรอบๆตัวค่ะ เราก็จะสังเกตได้ว่านะคะ เหตุการณ์ทุกอย่างก็จะราบรื่นนะคะ ก็จะเจอคนดีๆนะคะ มาคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ลองไปฝึกดูค่ะ แล้วสัมผัสผลลัพธ์ด้วยตัวเองค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ